สวัสดีครับบ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิป ให้ดูว่า หญ้านรกจักรพรรดินะครับ หลังจากตัด ได้ น่าจะ 16-17 วันนี่นะฮะ คือ นรกจักรพรรดิเนี่ยนะครับ คุณสมบัติของเขาคือจะ ท่อนอวบใหญ่นะครับ สีเขียวมาทางเหลือง นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็น เนเปียพันธุ์ปากช่องหนึ่งนี่ ท่อนเขาจะเขียวนะครับเขียวแล้วก็ เล็ก แข็งนะครับ อันนี้ เชื่อไหมว่า แค่17 วันเนี่ย ท่อนเขาต้นเขา ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือผมเลยนะครับ อันนี้คือ นรกจักรพรรดินะครับ แล้วใบจะใหญ่นะครับใบใหญ่ ใบใหญ่ ใบใหญ่ ขนก็จะมีแต่บริเวณนี้นะครับ บริเวณ ต้นของกาบใบนะครับ ไม่เหมือน ปากช่องหนึ่งนี่ขนก็จะทั้งใบเลยนะครับ อันนี้คือ นรกจักรพรรดินะครับซึ่ง ต่างจาก ปากช่องหนึ่ง ปากช่องหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดใหม่ๆเนี่ยใบเขาจะ เล็กแล้วก็ตั้งตรงนะครับตั้งตรง อันนี้คือ นรกจักรพรรดินะครับ นี่นะฮะนรกจักรพรรดินะครับ ใบจะเห็นว่าใบใหญ่ใหญ่มากนะครับอันนี้แค่17-18 วันนะครับ ใบเขาใหญ่ขนาดนี้ถ้า เขาโต อายุมากกว่านี้ใบก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก ใบก็จะ โค้งงองุ้มนะครับไม่เหมือน ปากช่องหนึ่งว่าช่องหนึ่งเนี่ยจะใบเล็กแล้วก็ตั้งตรง นะครับ ต้นที่งอกขึ้นมาใหม่ก็จะอวบนะครับอวบ อิ่มเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมฮะ ท่อนนี้ อวบใหญ่ครับ นะฮะอวบใหญ่ แล้วก็มี ขนตรงบริเวณ ต้นของกาใบนะครับ แค่นั้นแหละครับ นะฮะนี่คือ นรกจักรพรรดิแต่ตามธรรมชาติของหญ้านะครับเขาก็จะมีขนของเขาเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าขนจะมากจะน้อยนะครับ ปากช่องหนึ่งขนจะเยอะหน่อย ใบเล็กต้นก็ เล็กนะครับไม่อวบใหญ่เหมือน นรกจักรพรรดินะครับ แล้วก็ใบก็จะเขียวนะครับเขียวเขียวเข้มเลยฮะไปทางนั้น นะครับ นี่นะครับคือ หลังจากเรา ใส่เอาปุ๋ยคอกโปะไปแล้วนะครับ เขาก็จะ เร่งที่จะออกยอดนะครับ ออกหน่อขึ้นมา จะเห็นว่าหน่อนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยขี้วัวโปะไปเนี่ย หน่อที่เกิดจาก คือหน่ออากาศนะครับ คือพูดง่ายอยู่บนดินเขาก็จะพลอย โดนขี้วัวทับไปด้วยนะครับ เขาก็จะ ออก หน่อได้เยอะขึ้นนะครับ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า ถ้าตัดไม่ดีนะฮะ มันก็จะขึ้นโคน ข้อดีคือถ้าเราใส่ขี้วัวโปงไปคือมันก็กลบโคนได้นะครับ แล้วก็อาศัยช่วยดินรอบข้างนี่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ ขุดขุดโกยโกยมาถมอีกทีนึง จะเห็นว่านี่ฮะ ใหญ่ขนาดไหนครับเทียบกับ3 นิ้วมือของผมเนี่ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ นี่ครับ3 นิ้วมือของผม เท่ากับ ท่อนพันธุ์ ที่เกิดใหม่นะครับ17 18 วัน ส่วนอันอื่นก็มีแต่ โตนี่ระดับนิ้วชี้ขึ้นนะครับ ถึงนิ้วโป้งมืออันนี้คือ นรก จักรพรรดินะครับ อวบนะครับอวบ ขาว แบบไปทาง เขียวเหลืองนะครับเขียวเหลือง แต่ จะไม่ เขียวเหลืองมากเหมือน ท้ายเขื่อนก็จะออก เขียวออกเหลืองเหลืองมากกว่านะครับ อันนี้นรกจักรพรรดิก็จะเป็นรองลงมานิดนึงแต่ถ้าเป็นปากช่องหนึ่งโอ้ เขียวแป๊ดเลยนะครับเขียวเข้ม นะครับ ครับ ให้ดูแล้วก็อธิบายความแตกต่างของ เนเปีย นรกจักรพรรดิกับปากช่องหนึ่งคร่าวๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับหรือมี อะไรก็กริ้งกลางมาที่ 081 204 9151 นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ